สวัสดีครับ วันนี้ผมขอพาทุกท่านมาดูดวงของผู้ที่มีลัคนาราศีธนู ในช่วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า มกราคม ซึ่งถือว่าเป็นช่วงปลายเดือนมกราคมที่ดวงดาวมีความเคลื่อนไหวสำคัญมากครับ ในช่วงเวลานี้จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ดาวหลายดวงพากันไปชุมนุม รวมตัวอยู่ในราศีมังกร ซึ่งเป็นภพกดุมภะหรือภพการเงินของชาวธนูโดยตรง ไม่ว่าจะเป็นดาวอังคาร ดาวศุกร์ ดาวอาทิตย์ และดาวพุธ ทั้งหมดนี้ล้วนโคจรเข้ามาส่งผลต่อเรื่องเงินทองของคุณแบบตรงตัว เริ่มต้นกันที่ดาวอังคารกันก่อนครับ ดาวอังคารในช่วงนี้โคจรเป็นมหาอุดอยู่ในเรือนการเงิน นั่นหมายความว่า ชาวลัคนาราศีธนูจะมีแรงขับเคลื่อนในเรื่องของการหาเงินสูงมากเป็นพิเศษ พูดง่ายๆ คือ คุณจะขยันแบบจริงจัง ขยันแบบเอาเป็นเอาตาย จนคนรอบข้างยังรู้สึกแปลกใจ เพราะอยู่ๆก็กลายเป็นคนที่โฟกัสเรื่องเงินอย่างชัดเจน นี่คือจังหวะที่ชาวธนูหาเงินได้เก่ง ดุดัน และหนักหน่วงที่สุดช่วงหนึ่งในรอบปี ใครที่ก่อนหน้านี้หมุนเงินไม่ทัน ใช้เงินเยอะรายจ่ายมาก ช่วงนี้มีโอกาสจะค่อยๆ พลิกสถานการณ์ ตัวเลขในบัญชีเริ่มกลับมาเป็นบวก หรืออย่างน้อยที่สุด เลขศูนย์ในท้ายบัญชีจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมครับ ยิ่งไปกว่านั้น ดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภผลประโยชน์ จึงแปลว่า คุณมีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่จากการลงทุน การลงแรง หรือการเสี่ยงที่คิดมาดีแล้ว ต่อกันที่ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและโชคลาภ ดาวศุกร์โคจรเป็นเทวีโชคอยู่ในเรือนการเงินเช่นเดียวกัน ตรงนี้บอกชัดเลยครับว่า ชาวธนูจะมีโชคดีๆ เข้ามา โดยเฉพาะโชคที่มาจากเพศหญิง ผู้หญิงคนหนึ่งอาจเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุน หรือเป็นคนนำข่าวดี โอกาสดี รวมถึงเรื่องเงินเงินทองทองมาให้กับคุณ ขณะเดียวกัน คุณยังมีดาวพุธและดาวอาทิตย์ที่โคจรส่งเสริมกันอยู่ในเรือนการเงิน ดาวคู่นี้จะช่วยให้คนรัก หุ้นส่วน เพื่อนร่วมงาน หรือคนรอบตัวนำโอกาสทางการเงินดีๆ เข้ามาให้ ช่วงนี้ชาวธนูจะดูเป็นคนเนื้อหอม มีเสน่ห์ มีคนพร้อมช่วยเหลือสนับสนุนอยู่ตลอด โดยเฉพาะใครที่ทำงานขาย งานบริการ งานออนไลน์ หรือธุรกิจที่ต้องดูแลลูกค้า ต้องบอกเลยว่าลูกค้าจะติดใจ กลับมาซื้อซ้ำ แถมยังช่วยแนะนำบอกต่อ จนทำให้คุณมีชื่อเสียง มีเครดิต และภาพลักษณ์ที่ดีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ แต่แน่นอนว่า ดวงดีขนาดนี้ก็ยังมีจุดที่ต้องระวัง เพราะในเรือนการเงินของคุณ มีดาวบางคู่ที่เป็นดาวคู่ศัตรูกัน โดยเฉพาะดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ ดาวคู่นี้จะทำให้คุณใช้เงินตามอารมณ์ ใช้เงินเพื่อรักษาหน้า หรือใช้เงินเพราะความอยากเอาชนะ เรียกง่ายๆว่าเป็นพลังของอีโก้ อยากให้คนอื่นเห็นว่าเราพร้อม เราไหว เรามี ถ้าไม่ระวังอาจกลายเป็นคนที่เสียเงินได้ แต่เสียหน้าไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ต้องคุมสติให้ดีครับ ดวงการงาน ในด้านการงาน อิทธิพลของดาวอังคารจะทำให้ชาวธนูช่วงนี้ เต็มไปด้วยพลังงาน ความกระตือรือร้นและไฟในการทำงาน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะมากกับการจัดการงานคั่งค้าง การสะสางภารกิจต่างๆ ทั้งเรื่องงาน เรื่องสังคม รวมถึงเรื่องครอบครัว แม้บางจังหวะจะทำให้คนในบ้านรู้สึกวุ่นวาย แต่ด้วยความคิดไว การตัดสินใจที่รวดเร็ว และการสื่อสารที่ชัดเจน จะช่วยให้คุณพาเรื่องยากๆ เดินหน้าได้ครับ เป้าหมายที่คุณตั้งใจ เมื่อคุณลงมือทำอย่างจริงจัง จะเริ่มเห็นเส้นทางชัดเจน และสามารถต่อยอดเป็นรายได้หรือผลกำไรที่น่าพอใจได้ครับ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเจรจา ต่อรอง การเป็นตัวกลาง ตัวแทน งานโฆษณา งานสื่อสาร ช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้พบคู่ค้า หุ้นส่วน หรือคู่สัญญาที่มีการตกลงผลประโยชน์อย่างชัดเจน แต่ต้องบอกตามตรงว่า งานไหนไม่ทำเงิน ชาวธนูจะพร้อมเททันที แต่งานไหนได้เงินดี คุณจะสู้แบบถวายหัวเลยครับ ถ้ามีการเจรจาเรื่องค่าจ้าง ค่าแรง หรือค่าคอมมิชชั่น ช่วงนี้คุณถือว่าได้เปรียบ คนค้าขาย ปลายเดือนนี้ต้องขยับ เพราะอยู่นิ่งจะเงียบ แต่ถ้ากล้าเข้าหาลูกค้า กล้าขาย กล้านำเสนอ ยอดกำไรจะเห็นชัดแน่นอนครับ ดวงการเงิน เมื่อดาวหลายดวงมาชุมนุมในเรือนการเงิน ก็แปลว่าคุณมีโอกาสทั้งได้และเสียเงินพร้อมๆกัน แต่ภาพรวมน้ำหนักจะไปทางรายได้มากกว่า เพราะคุณมีดาวศุกร์ ดาวเจ้าเรือนโชคลาภ โคจรเป็นเทวีโชคในเรือนการเงิน ชาวธนูมีโอกาสได้เงินก้อน เงินตกเบิก หรือกำไรจากการลงทุน คนค้าขาย ยอดขายมีเกณฑ์ทะลุเป้า ปิดยอดสิ้นเดือนแบบยิ้มแก้มปริครับ โชคลาภช่วงนี้มักจะมาจากเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วน ใครที่ชอบเสี่ยงโชค ลองโฟกัสตัวเลขที่เกี่ยวกับแฟนหรือหุ้นส่วนดูได้ครับ นอกจากนี้คุณยังมีดาวพฤหัสบดี โคจรเล็งลัคนาในตำแหน่งอุจจาวิลาส ดาวดวงนี้จะนำโชคลาภจากคนใกล้ตัวมาให้ ทำให้คุณมีคนคอยช่วย คอย support หรือเปย์อยู่เรื่อยๆครับ แต่ถึงอย่างนั้นก็อย่าลืมระวังรายจ่าย อย่าใช้เงินแบบไม่คิด หาได้เยอะก็ควรแบ่งเก็บ แบ่งออม เพื่อไม่ให้เหนื่อยในระยะยาวครับ ดวงความรัก คนมีคู่มีแฟนช่วงนี้คู่ครองหนุนดวงแรงมาก แฟนจะน่ารักเป็นพิเศษ อาจนำเงินมาให้ หรือมีของขวัญมีค่ามาเซอร์ไพรส์ บางคู่แฟนจะช่วยทำมาหากิน หรือให้คำปรึกษาด้านการเงินได้ดีมากครับ เพียงแต่ต้องระวังความพูดมาก ความจู้จี้ หรือพลังงานล้นๆของแฟนบ้างครับ ส่วนคนโสดด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่เล็งลัคนา คุณมีเกณฑ์จะได้พบคนโปรไฟล์ดี ฐานะมั่นคง อาจรู้จักกันจากการทำงาน การติดต่อธุรกิจ หรือเพื่อนแนะนำ เสน่ห์ของคุณในช่วงนี้จะดึงดูดคนที่มีศักยภาพเข้ามาอย่างต่อเนื่องครับ ดวงสุขภาพ เรื่องสุขภาพดาวหลายดวงในราศีมังกร อาจส่งผลต่อช่องปากและลำคอ เช่น ร้อนใน ฟันผุ เหงือกบวม หรือเจ็บคอจากการใช้เสียงมาก ควรระวังอาหารรสจัด ของร้อน และพักผ่อนให้เพียงพอ อีกเรื่องที่ต้องระวังคือความใจร้อนในการขับขี่ รวมถึงปัญหากับเพื่อนบ้าน เรื่องเสียงดัง หรือสัตว์เลี้ยงรบกวนครับ สรุปส่งท้าย โดยสรุปแล้วชาวลัคนาราศีธนูในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้ ถือว่าเป็นดวงที่แรงและรวยมาก ดาวการเงินโดดเด่น มีโอกาสได้เงินก้อน ถ้ามีช่องทางทำเงินต้องรีบโกย อย่าขี้เกียจ งานเดิน เงินสะพัด คู่รัก support และความกล้าตัดสินใจของคุณจะพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ขอส่งพลังงานดีๆ ให้ชาวธนูทุกท่าน เงินทองไหลมาไม่ขาดสาย งานสำเร็จโดยง่าย คนดีเข้ามา คนร้ายออกไป ถ้าคลิปนี้ตรงใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องโหราภาษาดาว เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ